สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมที่นานะคะ ที่นานะคะ9ไร่3งาน ด้านหน้าจะมีคลองเล็กๆนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นทางสาธารณะนะคะ จะเห็นวิวภูเขาล้อมรอบไปนะคะ ที่นา นี่นะคะ วิวภูเขานะคะ ทางนี้ก็จะเห็นวิวเขาชะงุ้มนะคะนี่นะคะ ทางจะเป็นทางใส่หินคลุกแล้วนะคะ นี่นะคะ ที่นา9ไร่3งาน ราคาไร่ละ 420,000 ค่าภาษีค่าโอนเจ้าของออกให้นะคะ สามารถต่อรองได้นะคะ นี่นะคะ วิวภูเขาเขาชะงุ้มนี่นะคะ เห็นวิวเขาล้อมรอบเลยนะคะ นี่นะคะ ที่ดินสวยๆเลยนะคะนี่นะคะ บรรยากาศโดยรอบๆเลยนะคะ นะคะ จะเป็นคลองปูนนะคะ คลองไส้ไก่เล็กๆอย่างนี้นะคะ ล้อมรอบเลยนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คุณเอกนะคะ 065-971-5764 นะคะ เข้าออกได้2ทางนะคะนี่นะคะ